เดินมาอย่างจ้าบเลยนะนายคิดว่าเป็นหลิวเตอร์หัววะไอ้สัส รีบรับรีบกลับรีบซ้ำอ่ะ ผ่านทางง่ายไปปะเพื่อน แถวเนี้ยอากาศร้อนนะ มันกันแล้วอ่ะ แล้วมึงตอบคำถามเขาได้ ว่าตีกันไปทำไม แม่เป็นอะไรอ่ะ ใครทำอะไรแม่
ตัวสักหนักด้วยนะไอ้เหี้ย
ยืนเรียงกัน3ตัวแบบนี้กูยิง
มึงแม่งปล่อยผ่านกันอีกแล้วไอ้เหี้ย ถ้ามึงโดนพวกแม่งไล่ยิงตูดแบบรอบที่แล้วมึงทำยังไงทำใจ
ไอ้ลงมึงก็เสพติดหนังสงครามมากไปนะไอ้สัตว์ เลี่ยงไม่ได้ก็ต้องเล่นอ่ะงาน ใช้ปืนเลยเหรอวะเร็ว
เออ แม่งเสือกฝังใจกับเรื่องที่เราไม่
กลัวอะไรพวกเพื่อน
กลัวเกมเนอะไอ้เหี้ยถามได้ สัตว์แม่กูขายข้าวแกงไม่รวยเหมือนบ้านไง ไอ้เหี้ยมึงเกมเขาพามึงออกได้เหี้ยเหมือน
กูเลยเดินมาหามึง
ขอโทษเรื่องอะไรวะ ไม่เป็นไรเว้ยไม่ต้องคิดมาก แต่งานหน้ากูไม่ไปแล้วนะ